รู้สึกว่าจะ เชื่อมต่อกับ ห้าง เอ็ม บี เค Center นะครับ ฝั่งนี้ไม่รู้ว่าเชื่อมต่อกับอะไรนะครับ นี่นะครับ ไว้เดี๋ยวว่าท่องจะ พาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสยามสเคปนะครับ ไว้เดี๋ยวว่าท่องจะ พาขึ้นไปชมด้านบนนะครับพี่น้อง สวยงามจริงๆครับ นี่คือลานบนนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอยู่ตลอดนะครับ สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่อ่า ฝั่งตรงข้ามกับ ห้าง เอ็ม บี เค Center นะครับ ตรงนี้จะเป็นสยามสเคปนะครับ ที่บ่าวทอง ยืนอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็อยากมาอ่า พาพ่อแม่พี่น้องมาชมสกายวอล์กนะครับ ตรงนี้โอ้โห สกายวอล์กตรงนี้บอกเลยว่า สวยงามจริงๆครับ โอ้โหแบบ บ่าวทองเห็นนี่แบบโอ้โห หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามจริงๆครับสกายวอล์กตรงนี้ รู้สึกว่าจะ เชื่อมต่อกับ ห้าง เอ็ม บี เค Center นะครับ ฝั่งนี้ไม่รู้ว่าเชื่อมต่อกับอะไรนะครับ นี่นะครับ ไว้เดี๋ยวว่าท่องจะ พาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสยามสเคปนะครับ ไว้เดี๋ยวบ่าวทองจะ พาขึ้นไปชมด้านบนนะครับพี่น้อง สวยงามจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับ อลังการงานสร้างจริงๆครับสกายวอล์กเมืองไทย นี่แค่สกายวอล์กนะครับยังทำสวยขนาดนี้นะครับ โอ้โห นี่คือลานบนนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอยู่ตลอดนะครับ นี่ฝั่งนี้รถเยอะมากครับ มาดิครับ หรูหราสวยงามจริงๆครับสกายวอล์กเมืองไทย ฝั่งนี้ก็จะเดินเข้าอ่า ห้าง เอ็ม บี เค Center ได้เลยนะได้เลยนะครับ เมื่อกี้นี้บ่าวทองยืนอยู่ข้างล่างนะครับตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้มุมนี้ก็สวยนะครับมุมไหนก็สวยนะครับสกายวอล์กตรงนี้นะครับ บ่าวทองก็อยากมานำเสนอให้คนที่ บ่เคยเห็นนะครับให้ได้เห็นนะครับ บ่าวทองบ่เคยอ่า รู้สึกว่าบ่บ่ค่อยมีคนถ่ายนะครับ สกายวอล์กตรงนี้นะครับ คนก็ผ่านไปมาเยอะนะครับ นี่ก็เป็นสยามสเคปนะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนพญาไทนะครับ ดูแล้วหรูหราสวยงามนะครับ สกายวอล์กตรงนี้ ความสวยงามศรีวิไลของเมืองไทยนะครับ ตอนกลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนกลางวันก็ สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น สยามสแควร์นะครับ นี่นะครับ เป็นถนนคนเดินนะครับ สยามสแควร์นะครับ ว้าว รถไฟมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาย่านนี้ อ่า สิ่งที่ดึงดูดนะครับ ก็คือรถไฟนะครับ วิ่ง ผ่านไปมาให้เรา ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ ตรงลานปทุมวันนะครับ สวยงามมาดีพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ นี่นะครับ เป็นที่นั่ง ตรงนั้นก็เป็นสยามพารากอนนะครับ แล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นอ่า ตึกใบหยกนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียง เท่านี้นะครับทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าว thong เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าว thong อ่ะขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้ว เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ